นะคะส่วนศึกซักฟอกที่จะเกิดขึ้นนะคะมีการแต่งตั้งนะคะแต่งตั้งมือปราบมารสู้ศึกซักฟอกค่ะแถมเตือนฝ่ายค้านหาข้อมูลมาให้มากอย่าโม้เยอะ คนคนนี้คือใครรู้ไหมคะคือคุณสายัณห์ นะคะคุณสายัณห์ยุติธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐได้รับมอบหมายให้เป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงดิฉันบอกว่าในสภามันจะต้องเป็นจะต้องมีองครักษ์พิทักษ์ใครไปทำไมคะในนั้นเขาไปฟาดฟันกันเหรอในนั้นเขาไป ฝึกวิทยายุทธกันเหรอคะมีจอมยุทธมีอะไรไปฟาดฟันไปฟันกระบี่กันเหรอคะ แล้วทีนี้บอกว่า ร่วมทีมมือปราบมารถามว่านะคะถ้าคุณเป็นมือปราบแล้วฝ่ายค้านเนี่ยเป็นเป็นมารนะคะมันมันไม่เยอะไปเหรอคะ มันไม่สำคัญตัวผิดไปเหรอคะ ถ้าคุณเป็นมือปราบมารนะคะจริงๆแล้วมือปราบมารคุณไปปราบใครคะไปปราบโจร นะคะภาคใต้เนี่ยนะคะมีความไม่สงบเยอะแยะมากมายไปปราบเลย ในสภานะคะฝ่ายค้านทุกคนนะคะเป็นคนที่ประชาชนเลือกมาทั้งสิ้น นะคะยกเว้นนายคุณนายคุณสวเลือก เพราะฉะนั้นนะคะจะมาปราบมารคืออะไรฝ่ายค้านไม่ได้เป็นมารนะคะ ฝ่ายค้านนี่ฉันบอกเลยค่ะว่า ถ้าเขาเป็นมารจริงนะคะเขาก็เอาคุณอยู่เหมือนกันแล้วบอกว่าหาข้อมูลเยอะๆแน่นอนค่ะไม่ต้องท้า นะแม้ว่าสุดท้ายนะคะคุณจะผ่านศึกซักฟอกนี้ไปได้หรือไม่แต่ข้อมูลจากการอภิปรายที่สสเขาหามาเนี่ยดิฉันเชื่อใจได้เลยค่ะว่าอันนี้นะคะจะต้องมีประชาชนที่คอยตั้งตาที่จะดูอยากจะรู้เหมือนกันว่าประเด็นมันมีอะไรบ้างนะคะอย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นมือปราบนะคะเพราะมือปราบจริงๆเนี่ยต้องไม่ไปปราบคนในสภาคนในสภาคือสสที่เราเลือกเข้าไปเราถือว่านั่นคือตัวแทนของเราปราบมารหรือปราบผู้แทนที่อยู่ฝ่ายค้านก็เท่ากับปราบกูละค่ะเอาไหมล่ะ คือตกลงคุณเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นเทพเหรอ แล้วถ้าเกิดว่าดีจริงเนี่ยเขาจะมีอะไรมาให้ซักฟอกล่ะ นะศึกซักฟอกก็คือเรื่องที่ฝ่ายค้านเขาต้องหาข้อมูลนะมาเพื่อที่จะให้ประชาชนได้รู้ว่าคุณทำอะไรกันบ้างมันก็เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะคะแล้วทำไมจะต้องมาบอกว่าตัวเองเป็นมาปราบมารบอกว่าให้หาข้อมูลดีๆอย่าโม้เยอะ อย่างนี้นะคะดิฉันบอกเลยค่ะนะคะ คุณทำงานกันอย่างนี้ประชาชนเขาเหนื่อย เอื้อมระอา นะคะทั้งเหนื่อยทั้งเอื้อมระอา มาปราบทำไมคะมันมีมารที่ไหนล่ะคะในสภาในสภาล้วนแต่เป็นคนของผู้แทนที่ประชาชนเขาเลือกเข้าไป แทนที่จะมาปราบมารนะคะช่วยไปบอกนายกนะเวลามีการประชุมเนี่ยช่วยไปตอบกระทู้หน่อย นะคะอย่ามาพูดนะคะว่าไปมัวแต่ไปตอบกระทู้แล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปดูแลประเทศถามว่าถ้าดูแลประเทศโดยการที่ยอมนะคะไม่เข้าไปตอบกระทู้แล้วดูแลประเทศจนเป็นแบบนี้ไม่ต้องดูค่ะ ไม่ต้องดูค่ะปล่อยมันค่ะ นะคะไม่ต้องมาพูดอย่างนี้ อ่านะคะส่วนธรรมนัสนะคะบอกว่าถ้าสภาผู้แทนราษฎรนะคะหากสภาผู้แทนราษฎรสะท้อนให้เห็นว่าล้มเหลวเพราะได้รับเสียงการรับรองจากสภาน้อยถ้าเป็นตัวผมได้ที่โหลนะคะในเรื่องของการลงมติไม่ไว้วางใจอย่างนั้นก็ควรจะไป คือไล่กันอย่างนี้แหละค่ะนะคะนี่คือการเมือง เพราะฉะนั้นดิฉันบอกเลยค่ะว่าถ้าวันนี้นะคะยังคงที่จะมาจุ้นจ้านแบบนี้ประชาชนไม่โอเคค่ะ ถ้าคุณคิดว่าการที่ชัชชาติหาเสียงนะคะแล้วคุณจะบังคับหรือคุณจะมาแซะให้เขาทำให้ได้ ประชาชนก็อยากจะถามเหมือนกันว่าแล้ววันหนึ่งนะคะที่เราเลือกคุณไปแล้วคุณไปร่วมรัฐบาลกับคนที่เราไม่เอาน่ะเราสามารถที่จะไปแซะคุณได้บ้างไหม นะคะตอบตรงนี้ด้วย อย่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ค่ะ นะเพราะว่าตอนคุณหาเสียงไม่มีใครบอกเลยว่าเดี๋ยวจะไปรวมกับพลังประชารัฐไม่มี นะคะไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยเอาอย่างนี้กันทั้งนั้นเลย สุดท้ายนี่นะคะพอคุณไปร่วมกัน ถามว่าแล้วประชาชนที่เขา ออก เขาออกไปเลือกคุณเนี่ยนะคะเขาจะรู้สึกยังไง ถ้าคิดว่าการเมืองนะคะอยู่ที่กล้วยมีกล้วยอย่างเดียวแล้วคุณจะเจริญงอกงามมีกล้วยอย่างเดียวแล้วคุณก็จะชนะการเลือกตั้งก็ให้มันรู้ไปค่ะดิฉันก็บอกว่าเปรียบเทียบให้ดูนะคะแค่ตู้หยอดน้ำที่เขารู้ว่าพวกคุณนะคะมีหุ้นเขายังแบนเลยค่ะเขาแอนตี้ค่ะ ดิฉันบอกว่ามันไม่โจรหรอกนะคะแต่มันก็เป็นการแสดงให้รู้นะคะว่าอย่าคิดว่าประชาชนเนี่ย เขาไม่มีมือมีเท้านะคะหรือเขาไม่มีอ่า ไม่มีกำลังอะไรที่จะไปต่อต้านคุณบอกไว้เลยค่ะ นะคะอ่ะเสร็จแล้วทีนี้เจ้ากระทรวงจริงๆนะคะของคมนาคมก็ออกมาบอกว่าเตือนชัชชาติ กระดุมเนี่ยนะคะถ้าติดผิดตั้งแต่เม็ดแรกมันก็จะผิดไปหมด ดิฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าสมัยนี้จำเป็นต้องใส่เสื้อมีกระดุมไหมไม่ต้องเป็นกระดุมก็ได้ไม่ต้องเตือนแล้วค่ะเตือนตัวเองคุณทำงานคุณก็ทำของคุณไปชัชชาติเขาไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเขาเป็นแค่ผู้ว่าเขาดูแลแค่กทมพวกคุณเนี่ยนะเป็นรัฐมนตรีกินเงินเดือนเท่าไหร่มีผลประโยชน์มากมายมหาศาล นะทีนี้ลุงที่ไปลงพื้นที่ที่เชียงใหม่เขาบอกว่านะคะอยากให้ประชาชนเนี่ยนะคะขับรถเหมือนเปรียบเสมือนว่าประเทศเนี่ยเป็นรถนะคะแล้วประชาชนเนี่ยนะคะอ่าหรือเขาเนี่ยเป็นคนขับนะคะเปรียบบอกว่านะคะให้ประชาชนเนี่ยเข็นรถประเทศให้เดินไปข้างหน้า ถ้ารถที่มีประยุทธ์เป็นคนขับแล้วประชาชนช่วยกันเข็นนะคะดิฉันก็บอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วนะคะเราเนี่ยนะคะเราขึ้นรถของเรามาดีๆมีคนมาปล้นรถเราแล้วไล่คนขับลงไปส่วนคนขับที่ขึ้นมาขับใหม่นะคะแม่งก็ขับไม่เป็น นะคะขับเป็นแต่เกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกนะคะโยกไปโยกมาขับเกียร์ออโต้ไม่เป็นพากูออกอ่าวออกทะเลพากูลงเหวแล้วไปออกอ่าวออกทะเลมาแปดปีแล้วเนี่ย นะแล้วบอกว่าอยากให้ประชาชนช่วยเข็นรถในประเทศให้เดินไปข้างหน้าดิฉันบอกว่าทำไมไม่ให้ประชาชนขึ้นรถไปด้วยล่ะทำไมกูต้องไปเข็น ประชาชนจะต้องไปช่วยเข็นทำไมมีรัฐมนตรีนะคะในรัฐบาลมีคนตั้งเท่าไหร่พรรคของคุณเนี่ยนะคะที่ บริหารกันอยู่ตรงนี้ถามว่าให้ประชาชนไปเข็นไม่มีเวลาค่ะจะทำมาหากินวันนี้เลยนะคะเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าไหม พูดออกมาได้ นะคะให้คนไทยให้ประชาชนช่วยกันเข็นรถประเทศให้เดินไปข้างหน้า นะอ่าแล้วพวกคุณก็ช่วยกันไปเข็นนะคะบิ๊กป้อมด้วยนะคะตอนนี้เดินก็ยังไม่สะดวกเลย คือบ่นเหนื่อยบ่นท้อบ่นอะไรอย่างเงี้ยดิฉันถามว่าใครมันไปจุดธูปนะคะอ้อนวอนให้อยู่วะ ถ้ามันเหนื่อยมากๆนะก็กลับบ้านไป นะคะถ้าไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็ไปนอนคุยกับรากมะม่วงก็ได้ จะต้องมารำพันทำไมวันนี้คนคนที่เขามีฝีมือเยอะแยะ คนไทยไม่ได้โง่ นะคะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีคุณแล้วประเทศเนี่ยมันจะล่มสลายนะคะแต่ที่คุณอยู่ต่างหากแล้วชิปปัญหาไม่เจอมาจนป่านนี้ ต้องเข้าใจนะคะ คือ อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าพรรคเนี้ยนะคะพรรคภูมิใจใครเนี่ย นะคะดิฉันบอกว่าเขาเนี่ยเหมือนกับ รู้ตัวเขาสำคัญตัวนะคะว่าเขาเป็นพรรคที่ถ้าเอาใจไปให้ใครคนคนนั้นนะคะฝ่ายนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะจัดตั้งรัฐบาลอันนี้ก็ต้องยอมรับค่ะ นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันวันนี้นะคะสิ่งที่คุณทำเนี่ยดิฉันอยากจะบอกนะคะว่ามันเป็นการที่เขาเรียกกันว่าก้าวก่าย นะคะก้าวก่ายแล้วก็เหมือนกับที่เขาเรียกว่าภาษาบ้านๆเขาบอกว่าเสือกนะคะไม่ต้องไปถาม นะคะเขามายังไม่ถึงเดือนเลยยังไม่ต้องรีบร้อนพวกคุณเนี่ยทำเรื่องของรถไฟฟ้านะรัฐบาลนี้ทำกันมาตั้งเท่าไหร่แถมผู้ว่าคนเก่าอยู่ห้าปีทำไมไม่เสือกแหกปากให้เขาไปทำอะไรต่ออะไรที่มันดีๆเพื่อประชาชนบ้าง นะคะ พรรคภูมิใจใครออกมาป้องพวกเดียวกันนะเพราะไปแซะผู้ว่าค่าโดยสารรถไฟฟ้านะคะผิดอะไร จะไปถามใครนะคะ ถามบอกว่าคนที่ออกมาพูดหรือหรือถามเรื่องค่ารถไฟฟ้าเนี่ยผิดอะไร ผิดอะไรยังไม่รู้ตัวอีกนะคะผิดตรงที่ว่ามันไม่ได้เรื่องของคุณ นะคะแล้วการที่ทัวร์ไปลงพวกคุณเนี่ยนะคะแล้วคุณเดือดร้อนกันทั้งพรรคเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนที่ไปแซะมันไม่ใช่ชัชชาติคนทัวร์ที่ไปลงบ้านคุณหรือพรรคคุณนั้นเป็นประชาชน ซึ่งเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็แค่นั้นเอง นะคะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ที่ฉันบอกเลยนะคะบอกว่าทำไปหรือพูดไปก็มีแต่เสียพระชัชชาติเขาไม่ตอบโต้ นะคะเขาทำงานของเขาไป ขนาดเรื่องของอะไรนะคะที่มันเป็น เรื่องของการทำงานอะไรต่างๆนะคะเขาก็ยังไม่เอาเขาก็ยังไม่ไม่เคลมไม่อะไรทั้งนั้น นะคะถ้าไม่ใช่ของเขาเขาก็เขาก็ให้เครดิต คุณไปหาคนแบบนี้ได้ที่ไหน นะคะส่วนศึกซักฟอกที่จะเกิดขึ้นนะคะมีการแต่งตั้งนะคะแต่งตั้งมือปราบมารสู้ศึกซักฟอกค่ะแถมเตือนฝ่ายค้านหาข้อมูลมาให้มากอย่าโม้เยอะ คนคนนี้คือใครรู้ไหมคะคือคุณสายัณห์ นะคะคุณสายัณห์ยุติธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐได้รับมอบหมายให้เป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงดิฉันบอกว่าในสภามันจะต้องเป็นจะต้องมีองครักษ์พิทักษ์ใครไปทำไมคะในนั้นเขาไปฟาดฟันกันเหรอในนั้นเขาไป ฝึกวิทยายุทธกันเหรอคะมีจอมยุทธมีอะไรไปฟาดฟันไปฟันกระบี่กันเหรอคะ แล้วที